พันธุ์ข้าวโพด ฝักใหญ่ ฝักใหญ่ รถมาแล้วรถมาแล้ว วิวนะครับ พันธุ์ข้าวโพดนะครับ สามสามเก้านะครับสามสามเก้าที่ แถวในหมู่บ้านผมเนี่ยไม่ใช่หมู่บ้านผมหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ เขาจะ คือเขาลองมาทุก เขาลองมาทุก ทุกสายพันธุ์นะครับ มาหยุดอยู่ที่สามสามเก้า แปซิฟิกครับ รายได้เอาราย น้ำหนักที่ได้ต่อไร่ก็ประมาณอยู่ประมาณ ตันแปดมาตรฐานครับถ้าคน ถ้าเกษตรกรหรือว่าคนไหนทำที่ขยันหน่อย ขยันให้น้ำ ขยัน ให้น้ำขยัน ดูแลดีนะครับถือว่าดูเออ พูดง่ายๆก็คือคนไหนดูแลดูดีก็จะได้ถึงสองตันหรือสองตันหน่อยๆ ต่อไร่นะครับ เนี่ยฝักมันครับมาดู อันนี้มันไม่เท่าไหร่นี่มันอยู่ปลาย ดูรากมันครับ ดูรากมันรากมันจะประมาณสามชั้นนะครับ รากมันจะเดินดีสามชั้น อยู่ล่างอีกชั้นนึงนี่สองชั้น ต้นนี้ฝังลึกไปหน่อยมันเม็ดอยู่ลึก ราก รากครับ จะ รากจะเดินดีนะครับกับดินบ้านผมดินน่าจะดินดีอยู่หรอ เพชรบูรณ์เอาหล่มสักเพชรบูรณ์นี่ ดินถือว่าใช้ได้ครับ ต้นก็จะสูงประมาณสองเมตร สูงประมาณสองเมตรได้ผม สูงเมตรร้อยหกสิบห้าครับ ต้นนี้ก็จะสูงประมาณสองเมตร สองเมตรเดี๋ยวผมแกะฝักให้ดูครับ เอา เดี๋ยวแกะสักฝักนะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ ผมตั้งแป๊บนึง คนเดียวไม่มีคนถ่ายช่วย คนเดียวไม่มีคนถ่ายให้ เห็นไหม นี่ครับฝักมัน โอ้เห็นชัดหรือเปล่าทำไมมัน ทำไมไม่ชัด มีประมาณสิบแปดแถวครับสามสามเก้า ข้าวโพดหน้าแล้ง เห็นหรือเปล่า นะครับ คือผมนับนะประมาณสิบแปดแถวครับ ฝักใหญ่ครับเนี่ย ก็ดูแขนผมได้ เทียบกับแขนผมนี่แหละเอาง่ายๆนี่ นะครับต้นสูงประมาณสองเมตรมันจะออก มันจะออกฝักอยู่ที่ นับดูก่อน ข้อที่เท่าไหร่เอา เอา สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ จะออกจะออกฝักอยู่ที่ประมาณ อะไรนะ ข้อที่สิบของต้นของลำต้นนะครับ ลำต้นแข็งแรงครับ ไอ้ พูดแต่สามสามเก้านะเราไม่ไปพูดถึงพันธุ์อื่นแต่พูด ไม่ไม่พูดชื่อพันธุ์อื่นนะครับเดี๋ยวเขาเสียหาย เขามาแจ้งจับผมอีก แต่ที่หล่มสักเพชรบูรณ์ เขาไล่จบที่ อะไรนะ สามสามเก้าแปซิฟิกครับ ไร่นู้นก็เหมือนกันครับ เอ้าลืมถ่ายรูป ครับเอามา ถ้าก็มารับชมหรือ ก็มารับชม ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับ กดติดตามกด subscribe